มี ผู้ชายสามคน ยืนอยู่ใกล้ๆกัน ตอนนั้นก็เช้าตรู่นะ ทั้งสามคนก็ มองไปข้างหน้าเหมือนกัน แต่คนแรกเนี่ย รู้สึกขุ่นมัว คนที่สองนี่ ก็รู้สึกเบิกบานแจ่มใส คนที่สามนี่ก็ ขุ่นมัวเหมือนกัน มีอาการเครียดด้วย ทำไม มองเห็น ข้างหน้าเหมือนกัน แต่ความรู้สึกไม่เหมือนกัน ที่จริงจะว่ามองเห็นข้างหน้าเหมือนกันก็ไม่ถูกนะ เพราะคนแรกเนี่ยเขา เห็นถนนที่มันเฉอะแฉะ มีหลุมมีบ่อมีโคลนตม เห็นแล้วก็เลยขุ่นมัว แต่คนที่สองนี่เขาเห็นท้องฟ้า ท้องฟ้ายามเช้านี่ก็ สวยนะ แสงเงินแสงทองก็เพิ่งผ่านไปนะ เป็นท้องฟ้าสีคราม ก็เลยเบิกบานแจ่มใส ส่วนคนที่สามเนี่ย เขามองไม่เห็นถนนนะ แต่ทำไมเขาจิตใจขุ่นมัว ก็เพราะว่าเขา มองไม่เห็นท้องฟ้าที่สวยงามด้วยเหมือนกัน เพราะตอนนั้นใจเขาลอยนะ จะว่าลอยก็ไม่ถูกนะเพราะเขากำลังหมกมุ่นครุ่นคิดกับเรื่องงาน ที่เขาจะต้องไปทำ ในเช้าวันนั้น นึกถึงงานนึกถึงภาระ นึกถึงปัญหาอุปสรรคแล้วก็เลยเครียด นะ ให้เราเวลาตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยเราลอง พิจารณาตัวเองว่าเราเป็นคนที่หนึ่งคนที่สองหรือคนที่สามนะ ที่จริงคนที่สองเนี่ยเขาเห็น ท้องฟ้า สวยงามก็จริงนะแต่ว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่เห็นถนน ที่มันเฉอะแฉะ เป็นหลุมเป็นบ่อมีโคลนตมอยู่บางส่วน แต่เขาไม่ จดจ่ออยู่กับถนนข้างหน้า เขาเลือกที่จะไปมองท้องฟ้าที่ สวย เพราะตอนเช้านี่มัน เป็นช่วงเวลาที่ฟ้านี่งามมาก เขาก็อยากจะซึมซับรับเอา นะ ความสวยงาม เพื่อให้จิตใจเบิกบานแจ่มใส นะ แต่จริงแล้วนี่เขาก็ไม่ได้ ปล่อยปละละเลยนะ ถึงแม้ว่า จะไม่ได้ใส่ใจกับถนนที่มันเฉอะแฉะ เป็นหลุมเป็นบ่อ แต่ที่จริงแล้วเนี่ย วันนั้นเนี่ยเขาก็ตั้งใจนะจะไปปรับถนน นะ เอา ถมหลุม ถมบ่อ นะให้มันให้ถนนมันราบเรียบแล้วก็ขุดโคลนออกไป แต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลานะ ตอนเช้านี้เขาก็เลย ใส่ใจอยู่กับ สิ่งสวยงามที่อยู่เบื้องหน้าเขา สองคนเนี่ยสองคนแรกเนี่ยคนที่หนึ่งคนที่สองนี่เขาก็ จะว่าไปก็อยู่กับปัจจุบันนะ แต่ว่าคนหนึ่งเนี่ยมองเห็นแต่ สิ่งแย่ๆที่อยู่ข้างหน้า แต่คนหนึ่งเนี่ยมองเห็นสิ่งดีๆด้วย นะ เวลาเราพูดว่าอยู่กับปัจจุบันเนี่ย ถ้าเราขยายความอีกหน่อยว่าอยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุดหรือทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเนี่ย ก็หมายความว่า แม้ สิ่งที่อยู่เบื้องหน้าเราหรือสิ่งที่เป็นปัจจุบันของเราเนี่ย แน่นอนมันก็มีทั้ง สิ่งที่แย่และสิ่งที่ดี แต่ถ้าเราไม่มัวหมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่แย่หันมารับรู้สิ่งที่ดีๆบ้าง มันก็ทำให้จิตใจเราเบิกบานแจ่มใส มันก็ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ย แทนที่จะ เห็นแต่ ข้อมูลข่าวสารทางโทรศัพท์มือถือที่มันชวนให้ หดหู่เครียด แต่ว่า พอใจหรือเลือกที่จะมารับรู้ สิ่งดีๆที่อยู่เบื้องหน้าอาจจะเป็นแสงเงินแสงทอง บนท้องฟ้า หรือดอกไม้ ที่ ปลูกเอาไว้ตรงระเบียง หรือว่าสวนหน้าบ้านก็ได้ หรือมารับรู้ลมหายใจ นะที่เข้าแล้วออก ซึ่งนำความ สงบนะความ โปร่งเบามาให้กับจิตใจ และความจริงที่มันเกิดขึ้นกับเราอยู่เบื้องหน้าเราเนี่ย มันก็มีทั้งดีแล้วก็แย่นะ ไอ้สองอย่างนี้เราก็ควบคุมไม่ได้ซะด้วย เราต้องมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเรา อย่าได้มีสิ่งแย่ๆแต่เราเลือกได้นะว่าจะจดจ่อใส่ใจกับอะไร นะ ตรงนี้เราเลือกได้ ก็แม้คนที่สองเนี่ยเขาเลือกที่จะมองท้องฟ้าไม่มาใส่ใจ หมกมุ่นอยู่กับถนนที่มันเฉอะแฉะ มีโคลนตม ไม่ใช่ไม่เห็นนะเห็นแต่ว่า ไม่ไปใส่ใจกับมันมาก แต่ว่าเลือกที่จะเก็บเกี่ยวความสุขจาก สิ่งดีๆที่อยู่เบื้องหน้า แต่ก็ไม่ใช่ว่าละเลย นะ ถนนมันแย่ ก็ควรจะต้องใส่ใจนะ รับรู้ นะ ทำให้ถนนมันดี ทำให้ถนนเนี่ยหายเฉอะแฉะ ไม่ใช่ว่า รับรู้แต่ท้องฟ้าสวยๆ สบายใจแต่ว่า ปล่อยให้ถนนเนี่ยมันโทรมหรือว่าถนนมัน เลอะเทอะเฉอะแฉะนั่นก็ไม่ถูก ก็ต้องจัดการด้วย ก็หมายความว่าถึงแม้เราจะ เห็นแต่เห็นสิ่งดีๆที่มีอยู่ ที่ปรากฏกับ ตัวเรา แต่ก็รับรู้นะว่ามันมีสิ่งไม่ดี และสิ่งไม่ดีนั้นก็ไม่ใช่ว่า จะเพิกเฉย หรือไม่ใส่ใจ แต่ยังไม่ถึงเวลา ก็ แค่ไม่สนใจมันแต่ถึงเวลาเมื่อไหร่ก็มาจัดการ นะ เหมือนกับเราเนี่ย มีงานการมีปัญหา หรือว่า ร่างกายเจ็บป่วย หรือว่าบ้านนี่ต้องจัดการซ่อมแซม ก็รู้อยู่นะแต่ว่า ไม่โมหมกมุ่นอยู่กับปัญหาเหล่านี้ ตื่นเช้าขึ้นมาก็คิดถึงมันเลยไม่ใช่ รับรู้นะแต่ว่าไม่ไป ใส่ใจกับมันมากถ้ายังไม่ถึงเวลา ถึงเวลาเมื่อไหร่ก็ค่อยจัดการ นะ บ้าน ก็ซ่อม นะ ร่างกายเจ็บป่วยก็ดูแลรักษา เยียวยา งานการมีปัญหาก็จัดการ นะ แต่ไม่ใช่เอามากังวล ล่วงหน้าเหมือนคนที่สามคนที่สามนี่ล่วง ยังไม่ทันทำงานก็กังวลแล้ว อันนี้ก็ดีนะใส่ใจกับงานอยากจะแก้ปัญหา แต่ว่า อาจจะผิดเวลาสักหน่อยอันนี้เราไม่อยู่กับปัจจุบัน นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้เราจะรับรู้ถึงสิ่งที่ ดีๆที่มีอยู่ แต่ก็ไม่เมินเฉย สิ่งที่จะต้องแก้ไข แต่ก็ไม่หมกมุ่นกับมันไม่ถึงเวลาก็วางมันไว้ก่อน เช่นเวลากินข้าวเวลาหลับเวลานอนก็วางมันเอาไว้ หรือตื่นเช้าขึ้นมายังไม่ถึงเวลาที่จะจัดการก็ เก็บไว้ก่อนนะ รับรู้สิ่งดีๆที่จะเติม ความสุขความเบิกบานแจ่มใสให้กับจิตใจ ได้มีพลังนะถึงเวลาที่ไปจัดการ กับปัญหาถึงเวลาต้องมือเปื้อนตีนเปื้อน ก็ได้ไม่ทุกข์ กับมีกำลังนะที่จะจัดการกับมัน นี่เรียกว่านะ ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ถ้าเราลองถามตัวเองนะว่าเรา จัดว่าอยู่ จะเป็นคนประเภทไหนนะเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม นะ ที่จริงมีเบอร์สี่นะเบอร์สี่คือพวกที่ เห็นแต่ท้องฟ้าที่สวยงาม มองไม่เห็นถนนเลย ว่ามันเลอะเทอะเฉอะแฉะยังไงบ้าง แล้วก็ไม่คิดจะแก้ไขไม่คิดจะจัดการด้วย แบบนี้ก็ ยังไม่ใช่นะ เป็นทางเป็นทางเลือกที่ดี เรียกว่าสบายใจแต่ว่า ไม่ใส่ใจกับปัญหานี่ก็ไม่ถูก นี่แหละเนี่ยที่เขาเรียกว่ามองโลกสวย แต่ว่าไม่ ใส่ใจที่จะ รับผิดชอบกับปัญหาหรือแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวเอง เอาเตรียมรับพร ชิตังปฏิตังตุมหังคอยแต่ผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติราโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดีสัพพิติโยวิวัชชันตุความอันตรายทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ทั้งสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านพระขันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธรรมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สัทธาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เนวะทวายานามัทายานามันทนายะสนายะ ยาวาเทวะอิมาสกายะสัจติยายาปนายะ สุภรติยาพระมจริยานุคาหายะ ติบุรานันจเวทนังปฏิหังคามินาวันจเวทนัง เตสามิยาตราจะเมภเวสติ